นี่ไงคนมากินอาหารเจ กินไปแล้วกินไปแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่กระเดสานี่อร่อยมากเลย กำลังทำเนี่ยอร่อยมัน เขาทำอร่อยมากเลยเป็นนมด้วยเอ้ยเป็นอะไรนะมะพร้าวเนาะ
ครับ
นี่คนทำซื้อไปแล้วอร่อยดี อร่อยดีก็เชียร์ โอ
มะพร้าว้
นี่ไง
มะพร้าวแท้จากอัมพวานะครับ
ตะโนดเหรอ
มะพร้าวจากอัมพวา
น้ำตาลมะพร้าวโอ้มันเรื่องมันหอมไง
ครับน้ำตาลมะพร้าวจากอัมพวาของแท้น้ำกะทิเราคั้นสดสด
อ๋อ นี่ไง ถึงว่ามันหอมตัวนี้ไงที่มันเตะจมูกอ่ะที่เข้ามาเนี่ยเป็นคนโอ้โหสุดยอดไหม
นี่เราคั้นสดสด ชิมได้เลยนะครับ
สุดยอดไหมคะไม่ได้เชียร์นะคะ <laughs> แต่ชิมแล้วอร่อย <laughs> ฉันอร่อยแหละ
ทำใหม่ๆสดๆทุกวัน
ใช่ไหมใหม่ๆสดๆทุกวัน วันนี้กินเจค่ะ ก็ happy ทุกคนนะคะที่ใครมาทานเจค่ะ ก็ไม่ทานก็ happy เหมือนกันค่ะแล้วแต่อะไรใครจะสะดวกใครนะคะไม่ว่ากันค่ะโอเคนะคะ ค่ะค่ะแล้วแต่ใครจะสะดวกยังไงก็ได้ โอเคค่ะตามสบายทุกคนทุกท่านค่ะ โอเคนะคะบ๊ายบาย